ใจเรามันต่อสถานศึกษาไม่รู้โรยราชั่วฟ้าดินสลาย
ต่อไป จะเป็นพิธีการเปิดประชุมกองประจำภาคเรียนนะครับลูกเสือเนตรนารีชั้นม สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตัวแทนหมู่บริการเชิญธงชาติสองคนยกมือครับ ตัวแทนหมู่บริการนำร้องเพลงชาติหนึ่งคนยกมือครับ ตัวแทนหมู่บริการนำสวดมนต์หนึ่งคนยกมือครับ เชิญตัวแทนครับเชิญธงชาติ ธงชาติ แถว ตรง หมดถอดหมวก เชิญตัวแทนนำสวดมนต์ครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สงบนิ่งครับ สวมหมวก อ๋อ ตึ้ง เรียบพัก เราต่อไปขอเรียนเชิญนะครับอาจารย์กัสมานะครับได้เป็นผู้กล่าวเปิดกิจกรรมวันนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีลูกเสือและเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่นะคะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะในการเปิดกองของเรานะคะ ก็อยากให้นักเรียนเนี่ย จำหมู่ของตนเองนะคะ กองของตนเองนะคะ เพราะว่าเราจะอยู่กันแบบนี้นะคะ เราจะจัดหมู่กองแบบนี้นะคะไปตลอดปีการศึกษาเลยนะคะ แล้วก็เน้นย้ำให้นักเรียนแต่งเครื่องแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะ ใครที่ยังไม่มีอุปกรณ์อะไรนะคะ นักเรียนก็ไปหาเพิ่มเติมมานะคะ หวังว่าครั้งหน้านะคะที่เราพบกัน คงจะพบนักเรียนในการแต่งกาย ที่สมบูรณ์แล้วก็เรียบร้อยมากกว่านี้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณผู้กำกับครับผม อ่ะ ตาม ขั้นตอนการเปิดประชุมกองนะครับก็ห้าขั้นตอนได้เสร็จสิ้น ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเรียนการสอน แต่วันนี้เราคงไม่ได้ทำการเรียนการสอนก็คงจะมีการนัดหมายพูดคุยนะครับ ก็ถือว่าในตอนที่ครูพูดเนี่ยถือว่าเป็นช่วงของการเรียนการสอนนะครับ สำหรับ ที่เราอยู่ตรงนี้คือท่าตามระเบียบครับ นะครับ อย่างไรลูกเอาใหม่แถวตรง ระเบียบพักขาตึงลูก มือไว้ยังไงลูกเวลามือไว้นิ้วโป้งลูกข้างหลังมันต้องขัดอยู่ที่ เพราะครูรู้ครับว่าคนไหนเอามือไม่อยู่ที่เข็มขัดข้างหน้าเนี่ยมองรู้เพราะลักษณะสรีระไม่เหมือนกันเอาใหม่กองต้อง ระเบียบพัก อ่ะ โอเคนะครับ ทุกครั้งจะมีการทำวันทยหัตถ์แล้วก็ตามระเบียบพัก วันทยหัตถ์ทำยังไงลูก กี่นิ้วลูกลองดูอ้อมต้อง เดียวพัก อ่ะสามนิ้วนะครับ แต่นักเรียนไม่ต้องดูครูนะครับนักเรียนสังเกตว่าทำไมครูทำสองนิ้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับกับเรื่องระเบียบแต่ของครูเนี่ยมันประกอบด้วยนิ้วเอ็นเนี่ยมันตึงนะครับมันไม่สามารถที่จะทำได้ก็แจ้งไว้เลยเดี๋ยวเอ๊ะเวลาเวลามาเข้าเนี่ยทำไมทุกคนสามทำไมครูสองอยู่คนเดียวเพราะทั้งตอนนี้มือซ้ายก็เริ่มไปแล้วฮะสองปีมาเนี่ย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับหมอก็ให้ พับขึ้นพับลงอยู่ตลอดมันก็ยังไม่ได้สักทีเราต้องขออนุญาตผู้กำกับด้วยนะครับนะอาจจะไม่ตรงนะครับตรงนี้อ่ะมือลง ระเบียบครับ นะฮะ ก็ในสัปดาห์หน้านั้นหมายลูก ตามที่หัวหน้าลูกเสือคุณครูชาวลิตเนี่ยพูดก็คือว่าสัปดาห์นี้จะให้เป็นม สาม นะครับแล้วครูโอวิทก็มาบันทึกภาพ นะครับไปลงเพจโรงเรียนลูก เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ครูจึงให้พวกเรา แยกไอ้พวกนู้นออกแล้วก็พวกเราก็อยู่แบบนี้ ข้างหน้าเรียบร้อยที่สุดเพื่อให้ภาพลักษณ์ของโรงเรียนนั้นดูดี นะลูกนะทีนี้ข้างหน้าจะเป็นม สอง นะครับม สอง ที่จะมาเปิดกอง ทีนี้ก็จะเป็นปัญหาของม สาม เราว่าจะไปเรียนตรงไหน เดี๋ยวคอยฟังประชาสัมพันธ์นะลูกนะ ถ้าเกิดไม่มีการประชาสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงนักเรียนม สาม ทั้งยุวะแล้วก็ลูกเสือเราก็จะมารวมกันตรงนี้ ทั้งหมดทราบ ทราบ เสียงดังฟังชัดนะครับลูกเสือต้องเสียงดังฟังชัด นะอ่ะทีนี้ พอเวลาเราเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะลูก เรียนจบครบกระบวนการนะการเรียนลูกเสือหนึ่งต้องเปิดประชุมกอง เปิดประชุมกองเล่าเรื่องสั้นเล่นเกมเรียนพอเรียนเสร็จต้องกลับมาปิดประชุมกองในเวลาห้าสิบนาทีสมมติว่าตอนนี้เราเรียนเสร็จเราจะปิดประชุมกอง นะครับวิธีการปิดประชุมกองไม่ยาก นะครับ ก็เริ่มทำถอยหลัง ถอยหลังคืออะไร ถอยหลังก็คือเราจะเริ่มจากการสวดมนต์สงบนิ่ง แล้วก็เชิญธงชาติ ตอนเชิญธงชาติลงนะครับ ยืนตรงเฉยๆไม่ต้องมีเพลงชาติ เข้าใจไหมลูก ตอนเชิญธงชาติลงคนเชิญธงชาติคนเดิมเข้าใจไหมครับ ก็เชิญลงมาเฉยๆไม่ต้องร้องเพลงชาติแต่อยู่ในท่าตรงแต่สวดมนต์ยังต้องสวดอยู่ไหมครับสวดอยู่สงบนิ่งนะครับอ่ะตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วถือว่าเรียนเสร็จครูก็จะขอทำพิธีปิดประชุมกองนะครับประจำวันนะครับที่เราเรียนกันนะครับ
บ้าน
เดี๋ยวจะพุ่มกลับนะครับ
ใช่ บ้าน ไปดูแล้วกลับ อยู่ลำบัว เรียง
อ่ะโอเคครับต่อไปนะครับจะทำพิธีเข้าสู่พิธีการปิดประชุมกองนะครับ ทั้งหมดต้น ถอดหมวก นำสวดมนต์ครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ โตภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิสงบนิ่งครับ สวมหมวก กองต้อง ตัวแทนเชิญธงชาติครับ
ก็ถึงบ้านแล้วถึงจะ น้ำมันรถจะหมดแล้ว
ใช่เหรอไม่นอนแล้วมา
นอนมาแล้ว
แรงอ่ะ
ไม่แรงไม่แต่งอะไรเลย ป้ายทะเบียนไม่ได้เปลี่ยนเลยมันเปลือง
ครับสำหรับพิธีก็ คร่าวๆเท่านี้นะครับบางอย่างเราก็รวบรัดนะครับ เดี๋ยวไป ว่ากันใหม่ขอบคุณผู้กำกับนะครับอ่ะลูกเสือเนตรนารีนะครับผู้เนตรนารีเอา
เรามันต่อสถานศึกษาไม่รู้โรยราชั่วฟ้าดินสลาย